การลอกสมุนไพรจะมาต้มกินนะคะ ต้องซอยดีๆ ล้างดีๆ นะคะ นี่ จะกินน้ำมันนะจ๊ะ ผู้ควบคุมการผลิตกะนี่แหละค่ะ เพิ่นกะแนมเบิ่งอยู่ ต้องถูกหลักอนามัยนะจ๊ะ มันว่าไผสิมาต้มกินได้ง่ายๆ ต้องถูกอนามัยนะจ๊ะ ใช่พี่บัว ถูกอนามัยใช่ไหมลูก ก็ใช่ไง เออ นี่แหละ ลูกเนาะ ทุกอย่างต้องปลอดภัยนะ เพราะว่าโควิดน่ากลัวนะลูกเนาะ ต้มกินซะเลยสยามนะ เอ๊ะ หรือว่าต้มแค่ข่าขิงตะไคร้ใบมะกรูด ต้มหมาได้บ่วะ พี่บัว ต้มหมาได้ปะ ซดตรงคางน่ะ ย้อยๆ ลงมาน่ะ บัว ขอจับมือหน่อยสิ ถ้ารักกันจริง ดีมากนะลูกเนาะ นะ เออ เลขออกตัวใด วิ่ง 5 ถ้ามี 5 ให้จับมือ บ่มีเด้อ บ่มี บ่มี 5 งวดนี้บ่มี 5 นะจ๊ะ บ่มี ถ้างวดนี้มี 4 จับมือหน่อยค่ะ มี 4 มี 4 มี 4 ถ้างวดนี้มี 2 ป่ะจ๊ะ ถ้ามีจับมือ ถ้าไม่มีไม่ต้องจับ บ่มีนะจ๊ะ 2 4 บ่มีเด้อพี่เด้อ บ่มีเด้อ อ่ะ งวดนี้มี 8 หรือไม่ ถ้ามี 8 จับมือหน่อยค่ะ ถ้ามี 8 มี 8 จับมือหน่อยค่ะ ถ้ามี 8 จับมือหน่อยค่ะ บ่มี 8 อีกแล้ว งวดนี้ พี่บัวต้องตั้งสตินะคะ ตั้งสติก่อนนะคะ จริงจังค่ะ
วัว วัว วัวนี่ก่อนวัว เออ
งวดนี้มี 7 ไหมคะ มี 7 ไหม ไม่มีนะคะ งวดนี้มี 2 ไหม บางยามึงก็บ่มีแล้ว จักอีหยังบุฮือ โอ้ ตายแล้ว งวดนี้มี 1 ไหมคะ ไม่มีนะคะ งวดนี้มี 6 ไหมคะ มี 6 ไหม บ่ยก เบิดแล้วเด้อล่ะ บ่มีหยังก็คือบ่ได้ออกจักโตได้แม่ว่า
ศูนย์ดิ ศูนย์ดิ
มี 0 ไหมคะ แมด มิดจัดเลยว่ะ นี่นะคะ